เปลี่ยนยางหลังเรียบร้อยแล้วครับผมขี่ขึ้นมาแคมป์สนเขาค้อครับผมฝนตกครับได้ทดสอบยางใหม่พอดีเลยครับผม นี่เติมน้ำมันเสร็จเราก็พร้อมที่จะขึ้น ผาตัดครับผมโอ้ไม่ใช่ครับวันนี้ยังไม่ขึ้นครับ วันนี้ยังไม่ขึ้นครับผม คงเลาะแถวนี้ก่อนครับอืม ก่อนจะขึ้นไปที่เขาค้อหาพี่โจ้พี่ต้าครับผม ต้องเอายางหลังมาเปลี่ยนก่อนครับ กับช่างที่พี่ต้าแนะนำมาครับผมช่างชายครับผม อยู่ตรงหล่มเก่าครับ ดูสิครับ ดูซิว่าวันนี้ช่างจะว่างไหมครับผม ขอให้ว่างนะครับผม เพราะพรุ่งนี้ต้องมีงานใหญ่ครับเพื่อจะไปลุยครับไปลุยพี่โจ้ส่วนละ นี่มาถึงร้านแล้วครับ ตั้งสวัสดีครับ เปลี่ยนยางหลังเลยครับ
เป็นยังหลัง
ครับ พอมีเวลาไหมครับ อ๋อได้ได้ครับรอได้ครับช่าง โอเค พี่ต้ามาเอารถไปแล้วบอกครับ
ครับ
โอ้
รีบมาเอาแต่เมื่อคืนไง
เพิ่นไปแว่นอยู่ยอดดอยแล้ว <laughs> ยอดภูแล้ว
รีบ
เออ นี่คือ ยางเดิมครับใช้มาประมาณ หกพัน กว่ากิโลครับ ระยะเวลาก็ประมาณสองเดือนอันนี้ยางใหม่ ที่จะเปลี่ยนเข้าไปครับ เป็นยางรุ่นเดิมครับผม สภาพยางในครับ ยังโอเคอยู่ครับแต่ก็มี ร่องรอย เอ่อที่ยางนอกขยับครับแล้วสีกับยางในเนี่ย เราควร จำเป็นต้องมี ที่ล็อกยางนะครับที่ล็อกยาง เวลาเราขี่ยางอ่อน ไม่นั้นโอกาสรั่วสูงครับ ยางกัดยาง โอเคครับผมเปลี่ยนยางเรียบร้อยครับผม นี่ครับผมยางหลังผมต้องผ่อนนะครับผมเพราะว่ามันจะได้มีดอกครับผมตอนนี้ดอกเต็มพิกัดเลยครับผม สามกิโลครับ เห็นเจ้าของซื้อมาว่าสามกิโลเท่านั้นครับแล้วก็เปลี่ยนออกเปลี่ยนเป็นยางใหม่ครับ นี่ครับ ส่วนยางหน้านี้ยังมีดอกอยู่ เออยังมีดอกอยู่ ยังไงก็ขอขอบคุณช่างชายมากมากๆนะครับผมร้านชายเลสซิ่งนะครับผมอยู่ที่ลมเก่าครับอ่าพี่ต้าแนะนำมาครับกับพี่โจ้ครับไงขอบคุณมากครับผม ที่บริการให้ครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับผม อ่าโอเคครับเดี๋ยวจะไปหาพี่ต้าต่อครับแล้วก็พี่โจ้ครับที่เขาค้อครับ พรุ่งนี้มีทางลุยว่าสั้นเพื่อนว่าอืมไม่รู้จะไปลุยไหนครับว่าจะพาผมไปลุยครับ ผมก็เลยต้องรีบเปลี่ยนยางครับไม่งั้นผมต้อง ตามเพื่อนบ่ทันแน่ๆครับผมก็เลยต้องเปลี่ยน อ่าเดี๋ยวไปกันครับเดี๋ยว สภาพอากาศ ขี่มาฝนไม่ตกกลัวฝนตกครับ เดี๋ยวรีบไปก่อนครับ เดินทางต่อครับเดินทางไปหาพี่โจ้ครับพี่ต้าครับที่เขาค้อครับผม Let's go อืมยางใหม่มันจะรู้สึก ขับโค้งเร็วหน่อยครับผมเพราะว่า ดอกตรงกลางยังเหลือเยอะครับผม ส่วนดอกข้างก็ก็ยังเหลือเยอะครับแต่ยางเดิมนั่นหมดไปแล้วตรงกลางกินไปดอกข้างยังเหลือโอ้โหครับโค้งนี้จะลำบากหน่อยครับผม แต่เราก็ไม่ประมาทครับ ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับผม โอ้โหสุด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  หลังโคนครับ